สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
สบายดีสบายดี
ได้ร่วมงานวันนี้ หนุ่มยีนเป็นยังไงคะ
ก็สนุกมากครับตื่นเต้นมากเอาตรงปกติไม่ได้เดินแบบมานานแล้วครั้งล่าสุดที่เดินแบบเนี่ยน่าจะหลายปีแล้ว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้กลับมาเดินแบบ กับนิยมยีนนะครับ แล้วก็วันนี้กลับมาพร้อมแฟนๆหลายๆคนก็เยอะมากตื่นเต้นมากครับ
ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลยไหมจากตอนนั้นกับตอนนี้
เปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็ เอาตรงนะมันเหมือนให้กำลังใจเรา เพราะว่าเวลาแฟนๆมาแล้วก็แบบ ส่งเสียงกรี๊ดให้เราเราก็ไม่อ่อมไง <laughs> เราก็สู้เราก็เต้นสู้เลยเมื่อกี้นะ
มีแต่คนกรี๊ดแบบว่าหล่อมากหล่อมากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขอบคุณครับไม่ได้ขนาดนั้นบางวันก็บอกสวยบางวันก็หลอกหล่อยังไงกันแน่เนี่ย
สรุปเป็นอะไรสรุปเป็นอะไร
สรุปเราจะยังไงเราจะไปโพไหน
คุณแม่มาคุณแม่มาก็ต้องหล่อแล้วกัน
อ่ะแต่ว่าวันนี้มันออกงานคนเดียวนะมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจหรือเปล่า
คุณแม่มา มันก็เงาเงาๆอ่ะ ปกติเรามา12คน แต่ที่จริง2คนก็พอได้อยู่ แต่ว่าก็คนเดียวแล้วไง
แปลกๆไหมแปลกๆไหม
แปลกๆไหม
ก็แปลกๆก็แปลกๆแต่ก็ พยายามทำตัวให้ชินนะ เพราะว่า ถึงบล็อกแบ็กไม่ได้มาเดี๋ยวเจเบฟจัดการเอง
ยังไงเนี่ยทุกช่วงนี้คือตัวติดกันตลอดเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
ตัวติดกัน เอาตรงก็อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วโปรเจกต์เนี้ยทั้งเด็ก 12 คนทั้งหมด 12 คน แล้วก็กับน้องภูก็อยู่ด้วยกันมานาน ยังไงก็สนิทสนิทมากๆ แล้วก็เป็นช่วงตอนนี้เดินสายแบบว่าโปรโมทซีรีส์แล้ว แล้วก็มีออกงานบ้างก็สนุกครับ
งานเข้ามาเยอะไหม
ช่วงนี้เยอะ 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 แล้วก็
รับได้อีกไหมรับได้อีกไหม
โอ้ยเอาตรงนะพี่ชอตถึงพี่ชอตบอกว่างานแน่น แต่ว่ามันแน่นได้เนี่ยกว่านี้อีก ผมพร้อมที่จะวิ่งงานนะฮะ
วิ่งงานแบบไหนไหมวิ่งคนเดียวหรือวิ่งแบบ คู่
วิ่งคู่ที่จริงวันนี้ก็อยากให้มา
เออแล้วเขาไปไหนล่ะเขาไปไหน
ไม่เป็นไร ครั้งหน้าครั้งหน้าถ้ามีโอกาส ก็อยากจะมาคู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยฝากไว้ให้คิด
เออ แล้วน้องไปไหนวันนี้
วันนี้น้องก็ไม่ได้ไปไหน น้องก็รอออกงานพรุ่งนี้กับผมไอ้พรุ่งนี้ก็มีถ่ายงานด้วยกัน
เออ
ถ่ายงานด้วยกันช่วงนี้ถ่าย photo shoot ด้วยกันบ่อย หวานหวานๆพวกคุณก็น่าจะได้เห็นแล้วเนี่ย
แล้วเนี่ยเป็นไงเรื่องซีรีส์ผ่านไปแล้ว3 EP เข้มข้นละกำลังเข้มข้นละ
3 EP ผมรู้สึกนะเอาตรงๆนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอะใกล้จะโดนด่าแล้วเจเบฟเนี่ย เพราะว่า ในกระแสในแอป X เนี่ยตอนนี้ เขาบอกมาว่าให้เจเบฟใจเย็นๆหน่อยแล้วก็คุยกับน้องหน่อย แต่เอาตรงนะพวกคุณไม่เข้าใจความรู้สึกของเจเบฟหรอกมันเหมือนโดนหักหลัง อ่ะผมถามเลยนะ คุณเห็นคนขึ้นคอนโดกับแฟนคุณขึ้นคอนโดอ่ะไอ้ไม่ใช่
เอาคุณแล้ว
ไม่ เด็กเบฟเด็กเบฟเด็กเบฟไม่ก็ในซีรีส์ไง
อันนี้เราใจอ่อนแล้วนะให้เขามาเป็นแฟนแล้วนะ
ไม่ เด็กเบฟขึ้นคอนโดกับอีกคนนึงอย่างเงี้ย มันก็นิดนึง
ไม่คิดว่าเขาเป็นเพื่อนกันบ้างเลยเหรอ
ยอมไม่ได้
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ
มันยอมไม่ได้อะเนาะ
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ เอาตรงพี่เบฟไม่เคยไปตามใครนะ อันนี้ให้ใจสุดๆแล้ว
ไม่แต่ว่าพี่เบบกับพี่เวก็กอดคอหอมแก้มมันได้ทำไม
แล้วทำไมน้องทำไม่ได้
ทำไมน้องทำไม่ได้
แม่ อันนี้อย่าไว้ตอบรอบหน้าแล้วกันนะ
ยังไง
ไม่อันนั้นเขาอยู่ด้วยกันมา7 ปีเบฟกับเวย์อยู่ด้วยกันมา7 ปีแล้ว
อ้าวแต่นี่กูยังไม่รู้ความสัมพันธ์เขาเราไปตัดสินได้ไงก่อน
เนี่ยวนให้ผมโดนด่าตลอด ยังไงก็โดน EP หน้า
นี่คิดว่าเตรียมรับศึกเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไรแปลว่าถ้าเราโดนเราก็เสือลงไปถึง
เช็ค feedback ใน X บ่อยไหมคะ ไปช่วยปั่นช่วยอะไร
เช็คบ่อย เช็คบ่อยโอ้โหตอนนี้ช่วยปั่นเทรนด์จนแบบว่าตัวเองติดเหลืองแล้วผมก็งงทีมงานแจ้งมาว่าหนูติดเหลืองนะลูกนี่ก็บอกติดเหลืองคืออะไรก็ไปนั่งเช็คอ๋อติดธงแบบว่าโดน flag ว่าเป็น bot ผมก็บอกโอ้นี่เราก็ทำดีเหมือนกันนะแล้ว <laughs> ปั่นขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้ออกแล้วตอนนี้ออกแล้ว
เรา ก็เปลี่ยนไปเล่นแอคน้องแทนก็ได้นี่
อ๋อเขาสลับกันเล่นได้เหรอ
เอาคุณก็ไปเอาโทรศัพท์เขามาเล่นก็ได้
แหมเราก็โยงเข้าเรื่องนี้ตลอดเลยอ่ะ
ได้ไหมล่ะ
ได้
รู้รหัสผ่านหรือเปล่าล่ะถ้ารู้รหัสผ่านก็เล่นได้
ยังไม่รู้ไว้ EP หลังๆแล้วกันค่อยเริ่ม
แล้วเขารู้รหัสผ่านเราหรือเปล่าล่ะ
ยังแต่เขารู้รหัสเข้าบ้าน4 3 2 1 ไง
หมายถึงว่าบ้านจริงๆหรืออะไร
4 3 2 1เจเบฟ
บ้านไม่ใช่บ้านเราใช่ไหม
พี่เบฟ ไม่ใช่บ้านผม
มันมีตอนแรกๆที่มันมีแบบคนกำลังเดาว่าเป็นแบบกูแบบกูพาเวลหรือเวล
พาเวลพู
โอ้ย
มันยังไงกันแสคนทั้งหมดนี้
เอาตรงนะ ดีเลยตอนเนี้ยเพราะว่าผมมาได้มาแถลงข่าวแล้ว
ยังไงเป็นยังไง
เอาตรงๆจะตอนก่อนซีรีส์ on เนี่ย ก็เป็นพาเวลพูมาตลอดเพราะว่าคนเขายังไม่รู้ว่าในซีรีส์เนี่ยจะเป็นยังไงจะเป็นแนวไหน แต่ว่าน้องเนี่ยเขาอยากให้เป็นพูพาเวลตามซีรีส์เราก็ใจอ่อนก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็เป็นอะไรที่ถูกต้องด้วยอะแต่ อยากจะบอกไว้ว่าเห็นมันแท็กมันขึ้นมาคู่ๆกันก็จะใช้พูพาเวลหรือพาเวลพูเนี่ยผมก็ไม่ติด เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องหน้าเนี่ยพี่ชอตก็คงได้ยินอยู่ว่าอยากพาเวลพูเหมือนกัน
เรามันก็สายยอมซะด้วย
ยอม
ยังมีอันนึง
อะไรมีอะไร
ที่บอกว่าแบบว่าเราเป็นพระเอก
ครับ
แต่ทุกคนเป็นพระเอกนี่มันยังไง
อ๋อ
ก็ใช้แทนไอ้นี่ไงพาเวลพูหรือพูพาเวล
เออ
ก็ สำหรับใครที่ไม่รู้จักพี่เบฟ The Series นะครับก็อยากบอกไว้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีนายเอก มีแต่พระเอกกับผัวพระเอกเท่านั้นเอง ฝากเป็นแฟนคนอื่นด้วย
เฮ้ย
ตกเข้าด้อม
ทำไม
ได้อย่างนี้
คุณไม่ใช่ว่าแบบพาเวลและแฟนเด็กของเขาอย่างนี้อ่ะ
มามันไม่แซ่บอ่ะดู EP 1ด้วย